เชเด เดี๋ยวก่อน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 แม่จะบอกว่าอันเนี้ยที่ร้านเนี่ยมันมีอันเดียวก็ต้องสัญญาว่าเล่นด้วยกันห้ามทะเลาะกันโอเคไหมคะ อ่ามอบให้
วิ่ง
โอ้
อูสามสามสามอุ้ย
อุ้ยสามลูก อุ้ยไป
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยแตกอุ้ยอุ้ยไม่แตกอุ้ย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  นี่
ธันวาแฟมิลี่
เทแดนทุกคนนี่เลยนะคะ วันนี้แม่เกดนะคะ ซื้ออันนี้ค่ะ ที่เป่าฟองทุกคนเอามาให้น้องธันวากับพี่เกลลี่เล่นนะคะ อันนี้นะมันมีอันเดียวนะคะ ที่ร้านเนี่ยเราไปดูกันว่าเขาทั้งสองเนี่ยใครจะได้ไปนะคะ ทุกคนพอดีว่าแม่เกดจะซื้อสองอันเนี่ยแต่ว่ามันเหลืออันเดียวแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาอีกอันนึงมามันจะเป็นแบบธรรมดาแบบเป่านะอ่าส่วนอันเนี้ยเราไม่ต้องใช้ปากเป่าเลย เราใช้แบบนี้เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเทเดนแม่มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีอะไรมาฝากไปหาพี่เกลก่อนพี่หาพี่เกลก่อนสวัสดีครับพี่ๆก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเร็วมาสวัสดีครับโอเค มาวันนี้มีอะไรมาให้ เชเดนเดี๋ยวก่อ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 นแม่จะบอกว่าอันเนี้ยที่ร้านเนี่ยมันมีอันเดียว อีกอันนึงมันจะเป็นแบบปากเป่าเป็นอันที่แบบโบราณอะแต่ว่าอันนี้เป็นแบบใหม่โอเคไหมแต่ว่าต้องสัญญาว่าเล่นด้วยกันห้ามทะเลาะกันโอเคไหมคะ อ่ามอบให้ เอาห้ามห้ามทะเลาะกันไม่บอก <laughs> อันนี้เริ่มทำมาเริ่มทำมานึกว่าเป็นของตัวเองต้องเล่นด้วยกันนะ ไหนเล่นยังไงครับอุ้ยกลางออกแล้ววิ่งโอ้
วิ่ง ตามพี่เกียวบ้าง
อ่ะตามพี่เกบ้างตามพี่เกบ้าง ไหนไหนพี่เกลองอธิบายให้น้องๆดูดิลูกมันเป็นยังไงคะ
นี่นะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะเอาเนี้ยจุ่มเข้าไปใช่ไหมทุกคน
อ๋อจุ่มเข้าไปทำไงต่อคะ
นี่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมนี่
โอเค อ๋อเราต้องกดตรงนั้นเหรอลูก
เราก็บีบตรงนี้แล้วเราก็จะวิ่ง
โอเค อ๋อวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย โอ้ยแตกมาแล้วอุ้ยมันเป็นรูปหัวใจเลยอะเมื่อกี้
จริงเหรอ
เออเอาต่อตาธันวาบ้าง ของธันวาบ้างครับ โอเคมาเร็ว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 กางออกด้วยกางออก มาเลย
วิ่ง
ว้าวเอาใหม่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 
นี่นะคะต้องกดแรงๆ
<laughs> ต้องกดแรงๆครับ อุ้ยแต่ว่าน้ำมันหกนะแบบนี้เนาะใช่ไหม น้ำมันหกทุกคน
กดนี้
เอากดแล้วเราต้องรีบวิ่งเลยเพราะลมมันแรง
ไป
โอ้โหโอ้โหโอ้
It's the motherfucking D O double G.
โอ้ เยอะมากแตกแตก
อุ้ยนั่นอีก
ใช่ โอ้ของธันวาได้เยอะเลยหลายลูกเลย ตาพี่เกียร์บ้างตาพี่เกียร์บ้าง
วิ่งทางไหนดี
วิ่งทางนี้ก็ได้ค่ะวิ่งกลับมา ดูซิว่าพี่เกียร์จะได้หลายลูกหรือเปล่า ไปหนึ่งสองสาม โอ้แตก ของพี่เกียวแตกเอาตาธันวาสิ ดูซิว่าธันวาจะได้หลายลูกเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวพี่เกียร์ถือให้น้องเนาะ อ่าพี่เกียร์ถือนะให้น้องอ่าไป
เอ๊ะ
พร้อมยัง
มาแล้ว
ไป วิ่ง ไปเร็วไปเร็วโอ้แตกเหมือนกัน
โอ้
แต่ว่าเราต้องแบบว่าห้ามห้ามให้น้ำชุ่มหรือเปล่าพี่เกลถ้าเกิดว่าน้ำชุ่มอ่ะมันจะไม่ค่อยได้หรือเปล่าคะเนี่ยน้ำมันหกหมดเลย
เอามา หนึ่งสองสาม
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยเมื่อกี้เกือบยาวอ่ะเราลองแบบเดินช้าๆไหมเบาๆอะไรแบบเนี้ยเผื่อมันจะได้หรือเปล่า อ่ะธันวาลองบ้าง
เอา
เอาเอาใหม่อีกรอบนึงเอาใหม่อีกรอบนึง
นี่ไง
ไม่ได้ น้ำเริ่มน้อยแล้วนะตอนนี้น้ำเริ่มน้อยแล้ว อ่ะธันวาลองกลางสิธันวาลองกลางสิ
เนี่ย
เอาไป
ไป
อุ้ยแต่ลูกใหญ่นะลูกใหญ่
มันได้แป๊บเดียวเองอะ
โอเคสงสัยน้ำมันใกล้จะหมดมันก็เลยได้น้อยอะลูก แต่แบบนี้เล่นค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่ว่ามันเป็นลูกใหญ่
ไม่ได้แบ่งกัน ฝากถือ เราวิ่งช้าๆใช่ไหม ถ้าช้าๆก็จะเป็นอย่างนี้
นี่หนึ่งลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกที่สอง โอ้ลูกใหญ่มาก ว้าวแตกไปแล้วใช่ได้สามลูกอ่ะลูกลูกเล็กนะอ่ะตาธันวา
ให้ช้าใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่เราไม่รู้เราจะได้รอบหรือเปล่านะลูก เอาลองสิ เอาน้ำไม่มีข้างในพี่เกียวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอา ทุกคนเล่นอย่างเงี้ยต้องยอมมือเลอะเลยนะ
ใช่เพราะว่าน้ำมันหกใช่ไหมลูก น้ำมันหกใส่มือนะทุกคนอันนี้ต้องแบบว่าอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะเพราะว่าบางคนแพ้ก็มีนะ
วิ่ง
โอ้ โห อุ้ยสามลูกสามลูกอันใหญ่ ของพี่เกลสามลูกแต่ว่ามีลูกเล็กด้วย
ใช่
เออ
มันว่าได้รู้จริงหมดเลย
เอาของไว้ลูกใหญ่หมดเลยเหรอ ไป
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยแตกอุ้ยอุ้ยไม่แตกอุ้ยอุ้ยจุยอุ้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 ย นี่โอ้โห
ลูกเล็ก
พี่เกลก็สามลูก
ลูกเล็ก
อ่ะตาน้องทัน เอา เร็วน้องทันสองรอบ ให้น้องสองรอบ พี่เกลสองรอบ ไป ใครมาสองรอบนะ
ไป
ไป วิ่งเลย ว้าวเมื่อกี้อันใหญ่มาก <laughs> อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ
น้ำหมดเร็วมากเลย
น้ำหมดเร็วมากเลยใช่ไหมครับโอ้ น้ำหมดเร็วเพราะว่ามันใหญ่ อุ้ยพี่เกลปัดไปมันเป็นลูกน้อยๆด้วยนะ ไปทันมารอบที่สอง โอ้ โอ้ยใหญ่มาก
เอามาถือ อันเมื่ออันเมื่อกี้เหรอ
ใช่เราลองไม่ต้องวิ่งสิเราลองแบบหมุนไปอย่างนี้เลยได้ไหมเดี๋ยวลองสิ
อ่ะลองลอง
ลองนะลองนะ พี่เกียวก่อนหนึ่งสองสาม กด
เอา
เอาหาย น้ำเริ่มหมดแล้ว เราจะได้ไหมเนี่ย น้ำจะหมดแล้ว
มันไม่ขึ้นมาข้างบนอ่ะ
ใช่ใช่ เริ่มหมดแล้วนะ ลองเปิดสิ เอาไป อ๋อ มันไม่ได้แล้ว น้ำมันหมด เอา อ่ะพี่เกดครั้งสุดท้ายนะ ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนให้น้องเลยนะ นี่ เมื่อกี้ยาวอยู่ยาวอยู่ อ่ะตาน้องตาน้อง เอาขึ้นให้น้องหน่อย เดี๋ยวเราจะไปล้างมือกันนะคะทุกคน ครั้งสุดท้ายนะ เดี๋ยวต้องเทน้ำทิ้งแล้วลูกเพราะว่ามันเปื้อนมือเยอะมาก เอาธันวา
หมุนรอบตัว
โอ้
ว้าวโอเคป่าล้างมือกัน
แตกใส่ธันวาเลยปาโอเคค่ะ และนี่ก็เป็นที่เป่าฟองแบบยักษ์นะคะ
เนี่ยเหลือน้ำแค่นี้
แบบบีบๆเอานะ ไม่ต้องใช้ปากเป่านะคะ เป็นไงชอบไหมคะธันวา แบบนี้กับแบบโบราณแบบชอบแบบไหนมากกว่ากันคะ
ชอบแบบนี้มากกว่านะ
แบบนี้เหรอธันวาล่ะ
แต่มันจะเสียเสียน้ำเยอะมากกว่านะ
อ๋อธันวาชอบแบบไหน แบบเก่าที่เอาปากเป่าใช่ไหมครับ อ๋อ ชอบปากเป่า
อันนี้อันนี้มันยาก
อันนี้มันยากกว่า โอเค เดี๋ยวรอบหน้าแม่จะซื้อแบบปากเป่ามาให้เนาะ เอาไว้แบบสองแบบเลยจะได้รู้ว่าแบบไหนสนุกกว่ากัน โอเคไหม ไป
ธันวาแฟมิลี่